ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้สองทุ่มกับห้านาทีนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยอัดเสร็จไปแล้วนะครับ มันเกิดปัญหานิดนึง ก็เลยต้องลบแล้วมาอัดใหม่ ก็เลยช้าไปหลายนาทีเลยครับ เป็นสิบกว่านาทีเนาะ ก็ค่ำคืนวันนี้นะครับ มีฟุตบอลยุโรปลงทำการแข่งขัน สอง รายการนะครับ นั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองนะครับ แล้วก็ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็รอบคัดเลือกนัดที่สองเช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาดูความคืบหน้าของราคาแล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับ ว่าเขาอยู่ข้างไหนนะครับ เราไปเริ่มกันที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองเลยนะครับ คู่แรกนะครับ โบโดกิมจะบุกไปต่อลิกาสถึงหนึ่งลูกนะครับ นัดแรกเนี่ยโบโดกิมชนะมาแล้ว สี่ศูนย์ นะครับ แต่วันนี้นะครับยังคงบุกไปต่อเขาอีกหนึ่งลูกนะครับ นักลงทุนตอนนี้อยู่ที่โบโดกิม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ลิกาสเจ้าบ้าน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สอง คู่ที่สอง มิดทิแลนด์นะครับเล่นในบ้าน ก็ยังต่อระเบิดเจิดเทิงต่อผู้มาเยือนอย่างซันตาโคโลมาถึงสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ นัดแรกมิดทิแลนด์ชนะมาแล้วครับ สามศูนย์ วันนี้ต่อมากกว่าสกอร์นัดแรกอีกนะครับ แต่นักลงทุนก็ไม่เกรงกลัวนะครับ ก็ยังอยู่เคียงข้างเจ้าบ้านมิดทิแลนด์ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ทีมเยือนซันตาโคโลมาเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สาม คู่ที่สาม เตะสนามกลางอีกแล้วนะครับ นัดแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้เตะสนามกลางนะครับ มัคคาบีเทวาวีฟยังคงไม่ต่อนะครับ เป็นเจ้าบ้านทิพย์นะครับ เจอกับเซวาบูคาเลสเนี่ยราคาเสมอนะครับ แต่นักลงทุนเขาก็อยู่เคียงข้างเทวาวิฟ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่กับสเตวาบูคาเลส สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ถัดมานะครับ คู่ถัดมาปาร์ติซานเบลเกตครับ วันนี้จะได้แก้มือนะครับ รับการมาเยือนของดินาโมเคียฟนะครับ เคียฟเนี่ยบุกมาต่อครึ่งคุบลูกนะครับ นัดแรกเนี่ยเคียฟไล่ถล่มมาครึ่งโหลครับ เอาชนะมาได้หกประตูต่อสอง วันนี้ปาร์ติซานเบลเกต โอ้โห ถ้าจะเข้ารอบก็ต้องเรียกว่าโคตรปาฏิหาริย์นะครับ แต่ถ้าจะเล่นให้สมศักดิ์ศรีก็ต้องไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ และต้องถ้าชนะได้ก็ต้องทำครับ ถึงจะชนะรวมแล้วสกอร์ไม่ผ่านนะครับ ก็ต้องทำอ่ะนะ ถ้าจะไว้ลาย เพราะว่าตัวเองก็เป็นทีมใหญ่เหมือนกันนะครับวันนี้ถึงแม้ถึงแม้ว่าเคียฟนะครับถล่มมาแล้ว แล้ววันนี้บุกมาต่ออีก แต่นักลงทุนก็ยังยืนเคียงข้างดีนาโมเคียฟนะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ปาร์ติซานเจ้าบ้าน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ถัดไปนะครับ คู่ถัดไป จากเกโลเนียนะครับ จากเกโลเนียเจอกับเปเนเวซิส วันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อถึงสองลูกนะครับ นัดแรกเนี่ย จากเกโลเนียชนะมาแล้วครับ สี่ศูนย์ นะครับ วันนี้ยังคงต่อเยอะอีกนะครับ แต่นักลงทุนก็ยังอยู่เคียงข้างจากเกโลเนียนะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เปเนเวซิสเนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห บอลชนะนัดแรกขาดขาดแล้ววันนี้มาต่อเยอะ นักลงทุนก็ยังอยู่ด้วยนะ อืม แต่ถ้าเป็นผมผมไม่อยู่แล้วครับ ชนะมากๆ แล้วยังจะมาต่อเยอะนะครับ คู่ถัดมานะครับ ดีนาโมมินนะครับ ดีนาโมมินเล่นในบ้านเจอกับลูโดโกเรตเลดการ์ดนะครับ นัดแรกเนี่ยลูโดโกเรตเอาชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์ วันนี้บุกมาเยือนมินยังคงบุกมาต่อครึ่งลูกเลยนะครับ เสมอไม่ได้ครับ ต้องมาชนะอีกอย่างเดียว ชนะซ้ำแค้นเนี่ยถึงจะได้นะครับ แต่นักลงทุนก็ยังเหลื่อมนะครับ ยังเหลื่อมยังอยู่โลโดโกเรต ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ดีนาโมมิน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดท้ายด้วยโบเล็กบัญจานะครับ วันนี้เล่นในบ้านนะครับ ดูว่าจะล้างแค้น พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าได้ไหมนะครับ นัดแรกเนี่ย เอ่อ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าเอาชนะมาได้ สามประตูต่อสอง วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนบุกมาต่อโบเล็กบัญจาถึงหนึ่งลูกเลยนะครับ นักลงทุนยังคงเทใจให้กับทีมเยือน พี เอ โอ เค ซาโลนิก้านะครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ที่เจ้าบ้านโบเล็กบัญจา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองนะครับ ความคืบหน้าของราคาต่อรองแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ <coughs> ของนักลงทุนว่าเขาอยู่ข้างไหนนะครับ ทีนี้ ไปกันที่ ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับนะก็ คู่แรกสี่ทุ่มเนี่ยผมหาไม่เจอนะครับ F เอฟ เค Orda เจอกับ คริสตัลวิลเนี่ยนะครับ หาไม่เจอนะครับ ก็ไปเริ่มกันที่คู่ที่สองเลยนะครับฮักเคนจะเจอกับโดเดแลงนะครับ ฮักเคนเนี่ย วันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อโดเดแลงเนี่ยสองลูกควบนะครับสองลูกควบนัดแรกเนี่ย พวกเขาถล่มมาครึ่งโหลครับเอาชนะมาได้หกประตูต่อสองนะครับ วันนี้กลับมาเล่นก็ยังคงต่อเยอะนะครับสองลูกควบ แล้วก็เป็นคู่แรกครับที่ถล่มมาแล้วต่อเยอะแล้วเป็นเจ้าบ้านแต่นักลงทุนไม่อยู่ด้วยครับ <laughs> นักลงทุนไปอยู่ที่ทีมเยือนโดเดแลงนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ที่ฮักเคน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สองนะครับคู่ที่สอง เอ่อ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มิดทิแลนด์นะครับ เนี่ยทำไมมันเป็นมิดทิแลนด์ เดี๋ยวนะเออเมื่อกี้ผมก็ว่าผม มันมีปัญหาอะไร เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง นี่มันเป็นตัวนี้ครับเนี่ยนะนะเนี่ยนะ ฮักเคน ไม่ใช่มิทิแลนด์นะครับฮักเคนแล้วก็เป็น ออสเตรเลียเวียนนานะครับออสเตรเลียเวียนนาเนี่ย วันนี้เล่นในบ้านเจอกับอินเวสเทมเปเล่นะครับ เป็นต่อที่ลูกครึ่งควบสองนะครับเป็นต่อที่ลูกครึ่งควบสองนัดแรกเนี่ย ออสเตรเลียเวียนนาแพ้มานะครับแพ้มาหนึ่งประตูต่อสองวันนี้ อย่างน้อยๆต้องยิงให้ได้หนึ่งประตูนะครับแต่กับลูกต่อเนี่ย หนึ่งประตูไม่พอครับสองประตูได้ครึ่งต้องยิงถึงสามนะครับ ลูกครึ่งควบสองนี่ต้องยิงถึงสามนะครับ แต่นักลงทุนเทเลยครับเทหมดกระจาดเลยอยู่ออสเตรเลียเวียนนาเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่อินเวสเทมเปเล่เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็คู่ต่อมานะครับสปาร์ตา ทานาวานะครับสปาร์ตาทานาวาเนี่ย นัดแรกนะครับเสมอกับ เสมอกับ เอฟ เค ซาราเยโวนะครับนะอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับอยู่ ศูนย์ศูนย์ วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อแค่หน้าปอนะครับนักลงทุนก็อยู่ข้างเจ้าบ้านอยู่แล้วครับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ซาราเจโวเนี่ย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมี โมนานะครับเจอกับลานิกี้อันนี้มันซ้ำนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โมนาเจอกับลานิกี้นะครับ นัดแรกนะครับนัดแรกลานิกี้เอาชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้ บุกมาเยือนนะครับยังคงบุกมาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับ นักลงทุนอยู่ที่ทีมเยือนออยู่ที่เจ้าบ้านนะครับโมนานะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ลานิกี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคู่ไหนอีกเนี่ยมันสลับไปมั่วเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเดี๋ยว แล้วก็จะมี หมดแล้วนะ ผมว่าหมดแล้วนะ อ่าหมดแล้วหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะ ฮักเคนใช่ไหมฮักเคนดูเดแลงก็บอกไปแล้วนะครับนี่คือ อ ราคาล่าสุดนะครับแล้วก็ นักลงทุนอยู่ฝั่งไหนมากกว่านะครับในฟุตบอลยุโรปนะครับสองถ้วยค่ำคืนนี้รอบคัดเลือกนัดที่สองนะครับ ยังไงก็เชื่อได้ว่า ข้อมูลที่ผมนำมาเสนอในช่องนะครับก็จะแบ่งเป็น ตามเนื้อหาที่เพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนั่งข้างบอร์ดนะครับ แอบมองแอบดูข้างสนามหรือว่าเนี่ยแหละครับเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับ ก็เลือกดูได้ที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับยังไงก็ ฝากรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถ แอดไลน์มาสมัครได้นะครับรับทัศนะรับข้อมูลต่างๆได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับทีเด็ดน้ำมูนะครับ ไลน์ ทีเด็ดนะมู ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม ดับเบิล โอ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ